เรียนท่านประธานสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูงครับชาญวิทย์ผลชีวินครับ ก่อนอื่นก็ เหมือนกับทุกท่านครับต้องขอบคุณท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตอง นะครับกับคณะที่เป็นผู้เสนอ ญัตติคณะกรรมการ วิสามัญ ศึกษาและพิจารณาเสนอแนะแผนกลยุทธ์เลยนะครับ การส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เพื่อประโยชน์ด้านเศรษฐกิจสังคมและก็ความมั่นคงของชาติอันนี้สามด้านอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ นะครับเท่าที่ทราบมา ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตั้งคณะ กรรมการชุดนี้ขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขออนุญาตเป็นอีกคนหนึ่งครับที่สนับสนุนทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านนี้ ในส่วนตัวของผมเองก็ได้ดูแลทางด้านกีฬาดนตรีแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมมาตลอด ที่อยู่กับกระทรวงท่องเที่ยว และการกีฬามา สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะครับ ผมใช้คำว่า พลังอำนาจอันละมุนนะครับ หรือพลังอำนาจพิเศษ แล้วแต่ที่ เราจะเรียกกันเรียกขานกันแล้วก็ใช้กันนะครับแต่ต้นทุนทาง วัฒนธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยตั้งแต่อดีต ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬา ศิลปศึกษา แล้วก็ดนตรีหรือด้านอื่นๆนะครับที่ทาง กรรมาธิการแล้วก็ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่พูดไปแล้วเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับทุกส่วนครับทุกมิติครับมีพลังละมุนพลังอำนาจพิเศษ ที่จะมาต่อยอดตั้งแต่อดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคต ที่จะทำให้ซอฟต์พาวเวอร์ของเรานั้น แข่งขันกับ ต่างประเทศต่างประเทศได้แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ระดับชาติระดับโลกในอนาคตได้ อันนี้แหละครับที่เราจะต้องมาทำยุทธศาสตร์แล้วก็ เสมือนกับว่าซอฟต์พาวเวอร์คราวนี้เนี่ยเราคงจะต้องทำเป็นวาระแห่งชาติ ศึกษาโดยสมาชิก วุฒิสภาแล้วก็คณะที่กำลังจะแต่งตั้งขึ้นนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเห็นด้วยแต่สิ่งที่อยากจะ นำเสนอและเห็นภาพชัดขึ้น ก็คือกีฬามวยไทยครับ ชื่อมันบอกเลยครับ อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับผมเองอยู่กับวงการฟุตบอลมาก็จริงนะครับ แต่กีฬาฟุตบอลนี่อยู่แค่จิตใจครับ แต่มวยไทยนี่คืออยู่ในจิตวิญญาณและก็สายเลือดเลยฮะ ชื่อบอกเลยครับว่ากีฬามวยไทย เพราะนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวเดียวที่มีคำว่าไทยอยู่ในนั้น เราไม่ต้องไปแต่งเติม สีสันเพิ่มเติมอะไรมากมายเลยครับค่ายมวยไทยทั่วโลกตอนนี้มีถึง สี่ห้าหมื่น ค่ายแล้วครับท่านครับ เพราะฉะนั้นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับรายได้ที่จะนำเข้ามา หรือสร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมา เป็นหมื่นๆล้านครับ การแข่งขันก็ดีการเรียนการสอนก็ดีวัฒนธรรมทางด้านมวยไทยก็ดี นะครับทำยังไงที่จะทำให้กระทรวงศึกษาธิการ คนไทยทั้งประเทศ หันกลับมาให้ความสนใจซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองครับ ซึ่งมันมีอยู่แล้วเป็นทั้งทุนมนุษย์เป็นทั้งทุนวัฒนธรรม เป็นทั้งต้นทุนอื่นๆนะครับ ที่จะช่วยกันผลักดันครับ ไม่ใช่ให้คนต่างชาติหรือชาวต่างชาติมากอบโกยเอาผลประโยชน์ตรงนี้กลับไปสู่ประเทศชาติเขา นะครับเพราะนั้นผมจะเน้นมากๆเลยครับคือมวยไทย จุดแรกเลยครับซอฟต์พาวเวอร์ตัวนี้ กระทรวงทุกกระทรวงทบวงกรมคนไทยทั้งประเทศ ต้องหันมาให้ความสนใจครับ ต้องมีการเรียนการสอนครับ มวยไทยไม่ใช่เรียนไปเพื่อไปชกกันอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทย นะครับคีตะมวยไทยนาตะมวยไทยการแสดงต่างๆที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราเห็นอยู่ ในการโชว์ต่างๆตามโรงแรมตามโรงตามโรงเรียนตามสถานที่ต่างๆอันนี้เป็นพลังละมุนเป็นพลังพิเศษจริงๆนะครับ พอโตขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือการจัดการแข่งขันครับ เราจะเจอ กฎหมายนานาชาติที่บอกว่า มวยไทยนั้นโหดร้ายทารุณเกินไป ที่จะจัดให้เด็กได้ชกกัน เรามีการ์ดเรามีทุกอย่างป้องกันตัวหมดครับ เพราะนั้นคนไทยเองต้องหันมาเห็นความสำคัญก่อน การแข่งขันระดับนานาชาตินะครับตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ การใช้กฎกติกาต่างๆผู้ฝึกสอนค่ายมวยต่างๆ นะครับ เราต้องนับหนึ่งใหม่ครับ แล้วก็ทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเลย นะครับตอนนี้มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับ ในการแข่งขันมวยไทย ต้องใช้คำว่าอีเวนต์หนึ่งแล้วกันนะครับประเภทหนึ่งมีคนดูถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยประเทศครับ ถ่ายทอดไปทั่วโลกครับ แล้วใช้คำว่ามวยไทยครับ เพราะนี่คือมูลค่าทางการตลาดซึ่งมันมหาศาล นะครับแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้คนเนี่ยรู้จักประเทศไทยมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมยืนขึ้นมาแล้วพูดถึงเนี่ยอยากให้มวยไทย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยจริงๆครับ แล้วคณะกรรมการชุดนี้ ผมเชื่อว่า จะ นำประเด็นของมวยไทยเนี่ยกลับเข้ามาสู่ซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยจริงๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งครับซึ่งผมมองแตกต่างจากหลายๆท่านนะครับว่า ซอฟต์พาวเวอร์ตัวหนึ่ง ซึ่ง ทั่วโลกไม่มีครับ และเป็นจุดเด่นของคนไทยคือรอยยิ้มครับ ตั้งแต่อยู่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามา หลายๆประเทศทั่วโลกมาศึกษามาทำวิจัยว่าเมืองไทยมีอะไรดี ทำไมคนทั่วโลกถึงมาท่องเที่ยวถึงอยากจะมาเห็นเมืองไทยมากๆรอยยิ้มครับ Service Mind ครับการต้อนรับของคนไทยครับ ซึ่งไม่มีที่ไหนในโลกครับนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อีกสองตัวครับ ที่เราจะต้อง เก็บไว้ดูแลรักษาไว้ต่อยอดอย่างยั่งยืนครับ ฝากขอบคุณคณะกรรมการชุดนี้อีกครั้งครับแล้วก็สนับสนุนให้จัดตั้ง ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครับขอบคุณมากครับ